พ้น นั้นอายุ100 ปีนะก็ ไม่พ้นนะครับ จะอยู่ที่ใด
อันนี้ ครบทุกอย่างเลยนะเวลาเสร็จแล้วครบไปเลย ไม่มีไม่ต้องกลัวว่าครบเรียบร้อยแล้วไปเข้า
ครบเป๊ะ
คนเกิดมาแต่ไหน
โอ้นี่กัดจนจะกลับไป
ไม่ใช่หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวจะสู้กับปอนะ
ผู้ชายตรงนี้ผู้ชาย
ปอแล้วผมไม่ต้องบอกไม่ต้องรักษาเลย ปล่อยเลยยาตายเดียว
ครับ
เป็นล้านไม่ไหว
เก็บเอาขาขึ้นไปก่อน อ้าวรอยยอดนะร้อยละ
ตายแม้ร่างกายก็สลาย
จองเราสวยก่อนเลย
รวยแบบสมน้ำหน้ากันไปเลยเนาะ
อันนี้ก่อนเลยค่ะ สาธุสาธุ50 ล้านเชิญค่ะเดี๋ยวจะเรียน
ลืมได้ไงว่าไฟแช็กไม่เอามา มีไฟแช็กไหม ยามีไฟแช็กป่ะ โอ้โหคนสูบบุหรี่
มียามี
ทีก็มีนะ
คอยปกผีมาวันนี้ปิดป่าช้าพาสู่สวรรค์หลุมน้อยใหญ่เก็บกระดูกปูสร้างธรรม ผ่านล้อหลาวอีกต่อไปมาวันนี้ที่สุสาน ที่หัวดอย วิญญาณคอยตามที่คง
องค์กรที่จะมาวันนี้นะครับ ในเวลาบ่ายโมงครึ่งครับเรียนเชิญนะ ครับพิธีฝังพระรามแดงสายนะครับ หัวหน้าสายนะครับสายที่หนึ่งก็คือที่สอง พร้อมด้วยสายที่สองครับ ส่วนตรงมาเลเซียนะครับ นี่คือ ที่หนึ่งครับและที่สอง บุคลากรอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ต่อไปนะครับ นะ เจ๊ไก่
นะครับต่อยอดนะครับต่อยอดครับ
จะเดินจาก หน้ามูลนิธิเราออกไปเนี่ยตามอาจารย์ตลอดไปได้ไหม มาแล้วครับ นะครับก็ขอได้นำเทวธรรมขององค์เทวาจารย์อ่านให้เราสักครู่นะ
ปฏิบัติในการเตี่ยวโกฮุงของงานล้างป่าช้านะฮะก็จะมี สี่ข้อที่จะขอความร่วมมือนะฮะ อันดับแรกเนี่ยก็คือในการคุยกีเนี่ยก็จะ ใช้ไม้กีอันไหนที่ออกจากตัวก็ถ้าไม่ได้เกิด อุบัติเหตุไม้กีหักไม้กีแตกไม้กีแย่งนะก็จะขอความร่วมมือว่าอย่าไปเปลี่ยนกีก็ใช้ไม้กีอันเดียวไปตลอดนะฮะเพราะถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จะลำบากเพราะว่าบางสายเนี่ยมีหลายกีชื่อเดี๋ยวจะเอาที่คล่องมือตัวเองก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จะยุ่งนะฮะอันนี้อันหนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือ ในการออกเตี่ยวฮุ้งเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ก็ตามนั้นไปจนเริ่มจากต้นจนจบก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีการพักไม่มีการเบรกนะฮะอันนี้อันที่สองอันที่สามเนี่ยก็สมุดจดเนี่ยถ้าหลายเล่มแล้วเนี่ยไอ้ยอดโกฮุ้งไอ้โกอีเนี่ยก็จะขาดหายไปพยายามว่าสมุดเนี่ยขอให้เป็นเล่มเดียว พอเปลี่ยนมือกันจดก็เล่มเดิมเนี่ยต่อกันไปนะฮะ เกยหยี นั่งจีแชร์เกาะชุมแพจีแชร์เกาะเหม่งลิฟเสียงเกาะ ยิบนั่งพะเยาไก่
สีเหลืองแล้ว
อังกีตุย
เนี่ยไปแล้ว
ลำปาง ลำปางอังกีตุยกับลกพุง ลกพุง จีพุงเกาะ
จีตามเกาะร้อยเอ็ด
จีดำจีขาวจีจริงจีจีจีเอียงสีเขียวตะวันออกนะครับ
สีเขียว จีจริงเขียวสีเขียว จีจริงสีเขียว สีตามขาว
แชร์เซ้งไก่ นั่งไทย บอกสัว เขาจะยิบเตี๋ยวหุ้งซื้อจุงได้เองแชร์กี้ นั่งเกี่ยวหัวยิบซื้อจุงเองแชร์กี้
ผมบอกแล้วบ้านไทย ให้ในเมืองไปเลย
ประกาศผล
ประกาศ
นะครับพี่น้องสาธุชนนะครับบัดนี้นะผลการแบ่งสายนะครับได้รับเลือกนะฮะโดยองค์เทวาจารย์นะครับ บัดนี้นะผลของการจับนะฮะสีเขียวนะครับจีจิงเกาะกรุงเทพมหานคร นะสีเขียวจะมีนะจีนเกาะจีที่เกาะมาเลเซียนะครับ
สีเขียวสายหนึ่งนะ สีเขียวสายหนึ่งสายหนึ่ง
จีอย่างเกาะมาเลเซียมุกดาหารนะครับ
สายหนึ่ง
สายที่หนึ่งนะครับ พร้อมด้วยนะอังกีตุยสุขศาลานครปฐมนะ
สายสองสายสอง
ส่วน
สายสองสีขาว
สายที่สองนะครับสีดำจีแชเกาะนะเม่งลิฟมาเลเซีย แล้วก็บุคลากรอังกีตุยพะเยาลำปางนครศรีธรรมราชนวนคร อ้าวพิษณุโลกนะครับจีเสียเกาะนะครับสีแดงนะครับธงแดงนะครับ แล้วพร้อมด้วย อุบลราชธานีศิษย์พระหานจี้กงนะครับบุคลากรอำเภอพาจีโมเกาะกาฬสินธุ์พร้อมด้วยอยุธยานะครับและบุคลากรอังกีตุยเชียงรายและเชียงใหม่นะครับ มี5สายออกมาแล้วนะครับ
นะสีเขียวนะกีมีเกาะ
โอ้โห โอ้โห เอาโห
อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเลยมีพิธีแห่เข้าไปใน
กลับได้นะครับ
มณฑลพิธี
ในช่วงระหว่างการเดินทางกลับนะครับเราก็จะอัญเชิญองค์พระอาจารย์ลงไป
นะครับ ยังมีพิธีอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับ
โปรดวิญญาณ
ให้พี่น้องเราได้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆนะครับเราจะได้มาขุดเข้าเหล่านี้อีก10 ปีข้างหน้านะครับอีก10 ปีข้างหน้า ล้างป่าช้าเชียงรายครั้งที่4นะครับ ก็ขอ ให้พี่น้องได้ พบแต่ความสุขความเจริญ ได้
星什么星？红红红明明红明。
ด้วย นั่งลงอย่างเดียวนะครับนั่งลงอย่างเดียวใช้ได้เลยครับ
ระวังเด้อข้างหลังอ่ะ แต่
ยาวไกลว่าทางนี้ คือมรรคาความดีที่ควรเดินจะ เทวาจารย์หลิวซือฮวง เกี่ยวจงคือจูโก การ และรักสมัคร การ เทวธรรม
โอ้
ไป มาจากไหนไปทางนั้นไม่ผันแปร จากว่างเปล่าไปสู่ความปลอดเปล่าว่าง จากปล่อยวางไปสู่การวางปล่อย จากเลื่อนลอยไปทางไปภพภูมิใหม่ บุญที่ช่วยกันมาในครั้งนี้นะครับ ก็ด้วยใจอันเป็นกุศลนะครับต่อแต่นี้ ก็จะนะไม่ห่วงหาอาทรนะได้พ้นทุกข์ หาสา
วิญญาณ
ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา
ร่ำ
ช้าอยู่ใยพากันมาให้ศรัทธานะครับ
ให้
ว่าการเก็บศพและญาติล้างป่าช้า
บั ดนี้
นับเป็นประกาศนียาอันสมควรแก่การโมทนา
ข้า มา พาไป
สรรเสริญเป็นมหาการอันยิ่งใหญ่เป็นมหากุศลอันเลิศเป็นมหากุศลอันประเสริฐยิ่งกว่าใดๆการเก็บศพ
คั
เก็บกระดูกที่แท้เป็นการเพิ่มความหมายความธรรม
นไลรอหันคันไล สู่ ฟ้า
ให้คนเรารู้จักน้อมนำศรัทธาแผ่เมตตานานจากนี้ไปจะเลิกพอ
เบื้อง บน ก็ เปียงอูเล้งเหลียกเซียงเซียงปีเก๊กเล้งโกยเยียงเล้งบูจู กากับใจเซียงอยู่ไล่หู ทุกติ้งเกียงหัว
เจริญพร
เปียงอูเล้งเหลียกเซียง
ป่า นำพาวิญญาณ พิธีกรรมทำกันเป็นประเพณี ปิดหูปิดจับมือกันทำความดีดีด้วยดีที่อุทิศใจให้ ใจเลยนะครับ องค์เทวจารย์เหลียวตรงนะครับก็ประทานนะ บท วอนอันเพราะให้น้องไหลได้รับฟัง กุศลบำเพ็ญตามพระศาสดา มหาบุญยิ่งใหญ่ใจเท่าเทียม บุญลบเงา บุญลบเงาพุทธธรรมของ ท่านขาย ขอให้ อำนวยให้ คิดทุกคนพระอรหันต์ที่โกให้ทุกท่านรวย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  เงินทองเต็มกระบุงเลยนะฮะองค์เทวาจารย์นะครับ ให้สมหมาย มุ่งหวังทุกประการ เจริญรุ่งเรืองเงินทองกองเต็มบ้าน ชัยบาดาลด้วยธรรมอำนวยให้จิตทุกคนโอ้ยเทวาจารย์เมตตาทุกคนเลย รวยรวยรวย
กิม
ทั้งหลายสุขใจจาก
เหรียญใครมีเหรียญไหมฮะเหรียญ
สมหมาย
เหรียญ
มุ่งหวังทุกประการ
อะไรก็ได้เหรียญบาท
เจริญรุ่งเงินทองกองเต็มบ้าน
เยียง
ชัยบันดาลช่วยค้ำนำเรืองรุ่งเจริญโชคทรัพย์ทั้งเต็มกระบุง
เหรียญเอา กั้ว กั้วหัวไฟกั้วหัว
พรพวยพุ่งอำนวยให้
ไข่ไข่หัวไฟไข่จืด
ทุกคนโอ้โห
หัว
พรพวยพุ่งให้เลยนะครับ
ไข่อะไข่ ให้รีบๆทำฮะแล้วก็ปิดเลยฮะ เอานี่ด้วย
เราวิญญาณทั้งหลายได้พบสุขใจที่สุดสัจธรรมช่วยนำหนุน เก็บซากศพไร้ญาติเป็นกองบุญ วิญญาณทุกข์ สุขสดชื่นบุญหนุนนำนะเราวิญญาณทั้งหลายก็ได้พบความสุขใจที่สุดสัจธรรมนำช่วยนำหนุนเก็บซากศพไร้ญาติเป็นกองบุญวิญญาณทุกข์ สุขสดชื่นบุญหนุนนำนะฮะวิญญาณก็ได้รับบุญกุศลจากเรา ก็ไปสู่ความสุขความเจริญรุ่งเจริญ
เยียงเยียงอ่ะเยียง แล้วครับ
กระดูกคนเป็นสัจธรรมของชีวิต
ตอนตรวจ
ควรมองให้เห็นเป็นข้อคิดเตือนใจ อย่าได้หลงไหล จึงเห็นแจ้งธรรมพระการุณ
ไว้แล้ว ให้ เปิดจาก ปลาย
อย่ามัวแต่หลงไหลความสวยงาม ได้เช่นนี้จึงเห็นตามคำพระสอน หลงไหลไปใจไม่สังวร
ชี้แนะไว้แล้วให้เปิดจากปลายเข้ามา
หลงไหลกัน เนื้อก้อนธาตุวิญญาณ จึงหลงไหลส่วนหนึ่งในนี้ในตอนข้างล่างนะครับ ในศาลใหญ่ๆนะฮะ วันที่30แล้ววันที่1นะครับวันที่1ก็บอกกันต่อๆไปนะข้างบ้านข้างเรือนร้านค้าร้านขาย ครับเป็นวันที่องค์เทวาจารย์จะประกอบพิธีประทับทรงออกเดินตามท้องถนนเพื่อบิณฑบาตใบชา เป็นพิธีบิณฑบาตใบชา ถึงหน้าบ้านร้านค้าร้านขายของท่านที่ตั้งโต๊ะรับไหว้ ก็จะมีพิธีนะเจิมสิ่งของเครื่องไหว้เข้าไปในบ้านของท่านที่ท่านมีความศรัทธาต่อองค์เทพก็จะชี้แนะไปกวดบ้านให้บ้านเรามีอะไรที่เป็น ใครยังรักษาความสวยไว้ได้
ข้าว
ครั้งที่3นะครับต้องพบกันอีกนะอีกครั้งหนึ่งก็อีก10 ปีข้างหน้านะบัดนี้พิธีนะที่เราจะได้เชิญดวงวิญญาณทั้งหมด ในสุสานนี้กับประรำพิธี ยังมูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายเต็กกาจี้เชงเกาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ขณะนี้นะประธานในพิธีก็เชิญดวงวิญญาณนะประดิษฐานอย่างตรงห่วง นะแล้วก็จะได้นำขึ้นรถนะครับ เชิญตรงห่วงดวงวิญญาณทุกดวงโดยเทวาจารย์กำกับนะ เทวาจารย์กำกับให้ขึ้นรถนะครับ จากนั้นก็จะได้นะเชิญ ล่มชาย ได้ครับเชิญนะฮะเชิญข้างหน้า ล่มชายนะครับแล้วก็ตามด้วยอธิชายนะครับ ตอนนี้ล่มชายนะครับนะ โดยเทวาจารย์พระรันจี้กงนะครับได้โปรดดวงวิญญาณนะทุกดวง นะกับยังประรำพิธี ก็ขอพี่น้องได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับ นี่ เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายของการที่เราออกมาขุดเข้าเหล่านี้ ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลฟังเทศน์ฟังธรรมณมณฑลพิธี ล้างป่าช้าครั้งที่3ก็ขอดวงวิญญาณเข้าเหล่านี้ ได้ไปพ้นบ่วงกรรม อนุโมทนา
แต่รูปแบบของขบวนก็เหมือนเช่นปกติที่ผ่านมาทุกๆวันนะครับ เริ่มจากรถ เปิดทางนะครับ เป็นรถเต
ตลอดทาง ส่งรวงตามรถประชาสัมพันธ์ ครับตามรถโลเกีย
น้ำมันกาดาน้ำมันกา
มาจากขบวนข้างหน้าใช่ไหม โอเคจากขบวนข้างล่างนะครับโอเค
เชี่ยเชี่ย